สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเจอกับพิมอีกครั้งที่หันษา Beauty ค่ะ ลุคนี้เป็นลุคในสไตล์ของ Taylor Swift นะคะ เป็นลุคที่ถูก request มาอีกแล้ว ปกติถูก request มาแทบจะทุกลุคนะคะ ก็คือเป็นลุคที่สวยแบบไม่ต้องพยายามเลยนะคะ เพราะว่าตามันใช้ eye เอ่ออายแชโดว์แค่สีเดียวเองค่ะ ง่ายมากๆเลยสำหรับลิปสติกวันนี้พิมก็แอบใช้ลิปสติกที่แบบว่าเนี่ยค่ะได้ ไปขอ sample เขามาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วบังเอิญว่าได้สีที่ตรงมากเลยกับของที่อยู่ในแบบ เพราะฉะนั้นลุคนี้แต่งง่ายๆ ไปไหนมาไหนได้สบายๆนะคะ easy easy แถมวันนี้พิมพ์สอนวิธีการใช้อายไลเนอร์ซะด้วย ถ้าอยากทราบว่ามีอะไรไงบ้างติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาดูแลผิวหน้าก่อนนะคะ พิมพ์จะใช้เป็น บี บี ครีมนะคะ ไม่ต้องเยอะ นิดหน่อยพอ หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้เพิ่มนะคะ ค่อยบีบเพิ่ม อย่าลงทีละเยอะๆ บี บี มันจะ เกาะตัวกอง แล้วก็ ทำให้ดูเป็นริ้วๆนะคะ คุณควรจะ test บี บี ของคุณก่อนทุกครั้งที่ใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ซื้อมาใหม่นะคะว่า มันผสมน้ำเยอะ มันแห้งเร็ว หรือว่ามันแห้งช้าอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เกลี่ยถูก เพราะบางยี่ห้อบางแบรนด์เนี่ยนะคะ เอ่อ เรียกว่าเซ็ตตัวเร็วมาก ดีมาก แต่ว่ามันทำให้คุณเกลี่ยไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง test ก็อาจจะ test ตรงช่วงแขนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยคือว่ามีส่วนผสมของน้ำค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะ ลงไปเลยทั้งหน้าแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยได้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมจะเพิ่มขั้นตอนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าจะลงแป้งรอบหนึ่งก่อนหลังจากที่ลง บี บี ด้วยเลย เพราะปกติเนี่ยพิมจะลงแป้งเฉพาะตอนสุดท้ายเพื่อเซตเครื่องสำอางอย่างเดียวนะคะ แต่วันนี้เนี่ยคือเราอยากจะเซตเจ้า บี บี ตัวนี้ด้วยเพื่อให้หน้ามันดูเรียบเนียน เพราะว่าลุคของ Taylor Swift เขาจะเป็นอะไรที่แบบ ดูแบบเนียนมากเลย คือแบบเหมือนกับเป็น porcelain เป็นตุ๊กตาอะไรแบบนั้นเลยนะคะ คือเห็นหน้าเธอทีไรจะคิดว่าเห็นตุ๊กตาอยู่ เพราะว่าหน้ากลมๆตาปากจุ๋มจิ๋มอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็รูปหน้า กลมๆนิดนึง ทำผมฟูๆเหมือนตุ๊กตาฝรั่งนะคะ ผมดัดผมหยิกๆแบบนั้นนะ เคยเล่นไหม หรือว่ามีเฉพาะรุ่นป้าเท่านั้นที่เคยเล่นตุ๊กตาประเภทนี้นะคะ ไม่ต้องปัดแป้งหนามากนะคะ เอาแป้งค่อยๆเกลี่ยแป้งให้แค่ครอบคลุมทั่วทั้งใบหน้าก็เพียงพอค่ะสำหรับคิ้วนะคะ พิมพ์เขียนโดยใช้ดินสอแท่งเดิมนะคะ ใช้เป็นประจำมาเป็นปีแล้วยังไม่หมดสักทีนะคะ ก็ยังเหลืออีกต้องเกินครึ่งนะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคิ้วของคุณน้องนางแบบเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคิ้วที่แบบหูโก่งสุดขีด เพราะว่ามันมากับโครงหน้าของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือทำให้โก่งเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับใบหน้าของเรานะคะ ไม่ต้องโก่งถึงขนาดใบหน้าของเขา ก็คือพิมพ์ใช้ดินสอนะคะ เขียนเฉพาะช่วงด้านบน ของคิ้วเท่านั้นทั้งสองข้างนะคะ ค่อยๆไล่ โดยเฉพาะยิ่งใครที่มีหัวคิ้วตกของพิมพ์นะคะ พิมพ์จะเขียนด้านบนของหัวคิ้วอย่างเงี้ยเป็นประจำเพื่อให้คิ้วมันดูยกขึ้น เปิดช่วงตาตรงนี้ขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีออกน้ำตาลแบบนี้ ไม่ต้องเข้มมาก เพราะตามในแบบเขาคิ้วอ่อนนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับค่ะว่าสีผิวสีผมของคุณเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณผิวเข้มกว่าพิมคุณสามารถที่จะใช้สีน้ำตาลเข้มกว่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผิวขาวกว่านี้ก็คือใช้สีน้ำตาลที่อ่อนลงไปอีกนะคะ พิมใช้แปรงเก็บสีขึ้นมาแล้วก็ลงทับนะคะ ตรงช่วงด้านบนของคิ้วเหมือนกัน เพื่อเป็นการเซตเจ้าดินสอเขียนคิ้วเมื่อสักครู่ ลงเบาๆบางๆนิดหน่อยก็พอนะคะ อย่าแบบหนาปึก เสร็จแล้วเอาคอนซีลเลอร์ เอาสีที่ขาวนิดนึงนะคะ คือค่อนข้างขาวสำหรับคุณ โอ้ มีสีเลอะติดมือ ค่อนข้างขาวสำหรับคุณนะคะ บีบลงบนนิ้วนิดนึง ค่อยๆเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าเกิดลงเยอะเกินไปแล้วมันจะ หนานะ หนาเกิน ค่อยๆลงนะคะ ที่ช่วงใต้คิ้ว พิมแนะนำว่าถ้าเกิดมันเป็นประเภทเนื้อเหลวเนี้ยค่ะ ลงแล้วก็แตะแล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่คุณจะมาเกลี่ย หรือว่าข้ามขั้นตอนที่จะแต่งแถวตรงนี้ไปก่อนไปแต่งส่วนอื่นของใบหน้าก่อนนะคะ เพื่อรอให้เขาเซ็ต ต้องการที่จะยกคิ้วขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงด้านบนของคิ้วด้วยนะคะ แตะทิ้งเอาไว้ก่อนเลย ตอนนี้ก็ดูหน้าตาฮาๆเล็กน้อย <laughs> เหมือนกับเอ๊ะอะไร มีขาวๆบนคิ้วไล่ใต้คิ้วแบบนี้นะคะ ก็ทิ้งเขาไว้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกลี่ยค่ะ วินาทีสุดท้ายก่อนที่จะไปเกลี่ยกันเนี่ยนะคะ พิมจะใช้ที่เป็นแบบ Volume Lip Base นะคะ ทาลงริมฝีปากก่อนนิดนึง อย่างน้อยเพื่อการบำรุงนะคะ รอเตรียมให้พร้อมสำหรับการลงลิป พิมคิดว่าการที่เราลงพวก lip base หรือว่า moisture lip moisture ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะลงลิปสติกนานนิดนึงเนี่ยมาช่วยให้แบบว่ามันซึมซาบได้ดีกว่า เพราะบางทีถ้าเกิดคุณลงปุ๊บแล้วคุณก็เอาลิปสติกทาเลย คือมันเหมือนกับมันไปผสมกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แล้วก็อ่ะมาเริ่มเกลี่ยกันนะคะ ถ้าเกิดคุณมีแปรงที่ใช้ในการลงคอนซีลเลอร์เลยเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะคะ แต่พิมก็ มีนิ้วค่ะ ใช้นิ้วไป ทำให้คิ้วดูเขาเรียกว่าไงอะมันดูคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูยกได้มากขึ้น เพราะว่าเราทำให้ด้านล่างตรงเนี้ย คิ้วมันดูยกและเส้นเล็กลงนะคะ ให้ดูโก่งมากขึ้น ทำเหมือนกันนะคะ อีกข้างหนึ่ง ใช้นิ้วนะคะดันคอนซีลเลอร์เข้าไปตรงใต้คิ้วด้วยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคิ้วเราเส้นใหญ่เกินไปตอนที่เราเขียนนะคะ มันก็ช่วยลบไปในตัวลอลิงบอใบไม้นะลบไม่ใช่ไปรบ <laughs> ออกสงครามจะได้แบบว่ามีสงครามระหว่างคอนซีลเลอร์และคิ้วนะคะ เท่านี้เราก็ได้คิ้วที่แบบว่าดู เขาเรียกค่ะเป็น shape สวยงามแล้วก็คมมากขึ้นนะคะและยังดูสว่างตรงช่วงรอบคิ้วและดวงตาทำให้มันดูแบบตาพับออกมามากขึ้นค่ะตาหนึ่งข้างเสร็จไปเรียบร้อยนะคะก็คือจะเป็นแบบว่าออกแนวขนตาพุ่งทะยานไปทางด้านนอกนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นสีฟ้าประกายสวยแบบว่าไม่ต้องพยายามมากนะคะใช้อายแชโดว์แค่ประมาณสีเดียวเท่านั้นเองนะคะเริ่มต้นกันที่
แต่งไกด์ตา
base ที่มันเป็นออกสีฟ้าหรือถ้าคุณไม่มีนะคะใช้เป็นสีขาวก็ได้เพราะสีขาวก็ work พอกันเท่าๆกันนะคะ ให้ลงไม่ต้องหนามากนะคะเวลาที่เราลงสีประเภทที่เป็นครีมเนื้อครีม base เนี่ยนะคะให้ลงบางๆก็เพียงพอ เพราะว่าถ้าหนาปุ๊บเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะไปกองกันในระหว่างวันค่อนข้างเยอะ อะไรประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะเรียกถ้าเกิดว่าเห็นว่าตรงไหนที่แบบมันดูหนาเป็นพิเศษเนี่ยเอานิ้วค่อยๆกระจายเขาเลยนะคะเกลี่ยหรือว่าใช้วิธีกดๆๆแบบนี้ก็ได้นะคะความร้อนของปลายนิ้วเราเนี่ยมันจะช่วยลงไปละลายนะคะแล้วก็พิมใช้ ดินสอ เขียนขอบตานะคะอายไลเนอร์ที่เป็นสีขาวจริงๆแล้วเนี่ยคือสามารถใช้อันนี้ลงที่ขอบเอ่อที่บนเปลือกตาก็ได้แต่อย่างที่พิมบอกถ้าคุณไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสีฟ้าก็ใช้แบบนี้ไปนะคะแล้วก็ที่ขอบตาล่างเนี่ยพิมใช้เป็นอันนี้ ลงสีขาวนะคะที่ แนวขอบตาล่างแล้วก็เข้าไปที่เส้นน้ำตาเล็กน้อย เวลาเขียนตรงนี้ก็อย่าฝืนนะคะถ้าเกิดว่าเจ็บที่ขอบตาด้านในก็ควรที่จะไม่ต้องไปเขียนมันนะคะอย่าไปฝืนเพราะว่าตาแต่ละคนเอ่อ เซนซิทีฟไม่เท่ากันนะคะ เขียนไปถึงด้านนอกนี้ด้วยเพราะเราจะลงสีตรงช่วงหัวตานะคะให้ดูสว่าง แล้วก็ตรงช่วงหางตาเนี่ยนะคะแทนที่เราจะ curve ตามดวงตาขึ้นไปอย่างนี้เราจะลากมาข้างล่างนิดนึง เพื่อให้ตาเราดูโตขึ้น สร้างมิติเพิ่มออกมา เอาละเมื่อเราวาดโครงทิ้งไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเริ่มใช้ สีสันนะคะสีสันวันนี้อย่างที่บอกน้อยมากนะคะใช้ สีหลักๆอยู่แค่สีเดียวนอกนั้นเอามาเติมๆเฉยๆนะคะสีที่จะใช้หลักๆคือสีนี้ค่ะ สีฟ้าที่เป็นประกายใกล้ๆแล้วก็จะมีใช้สีฟ้านี้บ้างนะคะนิดหน่อยเพื่อทำแบบว่าตรงช่วงที่เป็น transition ระหว่าง สีน้ำเงินนี้แล้วก็ช่วงที่เป็นสีของผิวหนังธรรมดานะคะ ใส่เต็มแปรงเลยนะคะแล้วค่อยๆลง พิมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าสีมันจะเยอะจะน้อยมันจะเข้มอะไรไงนะคะ test ที่แขนที่ล้างมืออะไรก่อนก็ได้ แต่ถ้าคุณ test แล้วเร็วเวลาที่ลงนะคะ เริ่มลงจากตรงกึ่งกลางเปลือกตา เพราะคุณสามารถที่จะ blend ออกซ้ายออกขวาแล้วก็ขึ้นด้านบนได้ด้วย แต่ถ้าคุณไปโปะตรงหัวตาปุ๊บก็กลายเป็นฉ่ำอยู่ตรงหัวตาเลยนะคะ คราวนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ เพราะเรามี base อยู่แล้วนะคะ ค่อยๆแบบว่ากดๆเกลี่ยๆไปมันก็ได้แล้ว ไม่ต้องแบบว่าพยายามมากมันสีมันก็จะติดง่ายดาย ค่อยๆเพิ่มนะคะ แล้วก็พิมจะลงเนี่ยสูงขึ้นมาจนถึงเบ้าตา เบ้าตาคือช่วงที่คุณเอา ก้นแปรงเนี่ยนะคะ ด้ามแปรง ก้นแปรง อ่ะ ก็กดลงนี้นะ จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีกระดูก มีกระดูก มีกระดูก จนมาถึงสุดแนวกระดูกเนี่ยนะคะ ที่แบบว่าหางแปรงสามารถกดเข้าไปตรงนี้คือช่วงเบ้าตา ก็คือพิมจะลงมาสูงถึงช่วงเบ้าตาของพิมเองนะคะ นี่ตรงนี้ เอาขนาดหัวแปรงนิ่มๆจิ้มยังเข้าเลยนะคะ ถึงช่วงนี้ แล้วก็ blend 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 นะคะ พิมชอบแปรงอันนี้มากเลยเพราะว่ามันมีความกว้างสำหรับเปลือกตาพอดีแล้วที่สำคัญมีปลายแหลม ปลายแหลมอันนี้เนี่ยพิมก็จะใช้เวลาที่ลงพวกสีสัน ตรงช่วงขอบตาล่างนะคะทำให้ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลง <laughs> ประหยัดเวลาในการแต่งหน้ามากเลย มาลงที่ขอบตาช่วงละด้านล่างนะคะ ค่อยๆลงนะคะ อย่าให้แปรงจิ้มตา ที่ขอบตาด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ให้วนที่ตรงช่วงหัวตา เพื่อจะได้ดูออกเป็นแนวแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมสีอ่อนสีขาว แต่งลุคนี้นี่มันง่ายมากเลย เพราะมันแต่งตากลมธรรมดา แล้วก็ไม่ได้ต้องแบบไล่สีอะไรนะคะ ใช้แค่สีเดียวเอง แต่เราจะเพิ่มพ็อปโดยการใส่ เจ้ากากเพชร เล็กน้อย เอาละค่ะ จากนั้นแปรงอันเดิมเหมือนเดิมนะคะ แล้วพิมก็จะ เมื่อกี้เราใช้สีนี้ อันนี้พิมใช้สีที่อ่อนลงมากว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ มาใส่ตรงช่วงใต้ตา ใต้สีฟ้าเมื่อสักครู่อีกที เพื่อให้สีมันดูแบบว่าค่อยๆไล่สีเฟดลงมาเล็กน้อยนะคะ รวมไปถึงที่ช่วงด้านบนด้วย ฟึบประมาณนี้ จากนั้น อายไลเนอร์นะคะ พิมพ์ใช้เป็นอายไลเนอร์ที่เป็น liquid พอดีว่าอันนี้ไปถอยมาใหม่ สอนวิธีการเขียนอายไลเนอร์ไปในตัวด้วยเลยนะคะ หลายๆคนชอบถามว่าเขียนอายไลเนอร์ทำไงอะพี่มัน พิสดารมากเลย พิมพ์ก็เป็นประเภทตาสองชั้นหลบในสุดขีดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณตาสองชั้นหลบใน หรือว่าถ้ายิ่งเป็นตาสองชั้นธรรมดา หรือตาชั้นเดียวก็จะเขียนได้ง่ายมากกว่ามากเลย เพราะตานี้คือเขียนยากมาก เพราะว่ามันพอเขียนเสร็จแล้วมันหลบไปหมดนะคะ วิธีการใช้อายไลเนอร์พวกนี้เนี่ยพิมพ์แนะนำว่าให้ถือมันขนานกับพื้นนะคะ แล้วค่อยๆเอาเจ้าด้านข้างของแปรงนี่ค่ะ ค่อยๆไล่ ตามแนวเส้นขนตานะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเอานิ้วเนี่ยวางตรงนี้ แล้วก็ พยายามอย่างนี้ค่ะ วางไปอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็ค่อยๆลากจิ๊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 กนะคะ มันจะทำให้เราเขาเรียกอะไรอ่ะ มันแม่นแล้วก็มันนิ่งมากขึ้น แทนที่เราจะแบบเขียนโดยการใช้อย่างนี้ หนึ่งคือเวลานั้นเรามองแทบจะไม่เห็นนะคะ ว่าหัวแปรงอยู่ไหน แต่ถ้าเราวางอย่างนี้เราจะมองเห็นหัวแปรงชัดเจน มาเริ่มกันเลย คุณสามารถจะเริ่มเขียนจากกึ่งกลางดวงตาหรือว่าจากตรงข้างในหัวตาก็ได้นะคะ บางคนก็ถนัดที่จะเขียนจากกึ่งกลางหัวตา เอ่อ กึ่งกลางดวงตา เห็นไหมถ้าเราลากแบบนี้เราก็จะได้เส้นตรงๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ค่อยๆเขียนสโตรกสั้นๆ อย่าแบบหืมอยากจะลากปื๊ดเดียวเลยแบบนี้นะคะ มันอาจจะ เละ แล้วก็ค่อยๆลากต่อนะคะ ต่อเส้นกันออกไป ถ้าตาสองชั้นหลบในอย่าลืมนะคะ หลับตาไว้แล้วใช้พัดช่วยก่อน พัดให้เขาหมาดมากๆจนถึงแห้งไปเลยก็ได้ค่ะ จะดีที่สุดนะคะ อยากจะให้ทิ้งเวลา เพราะถ้าเกิดว่าคุณลืมตาขึ้นมาปุ๊บบางทีมันเละอย่างรวดเร็วแล้วมันเสียดายเราอุตส่าห์แต่งส่วนอื่นของดวงตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอบหลีๆมอง ถ้าเกิดคุณจะหลีตามองเอนศีรษะไปข้างหลัง นะคะ เพื่อจะได้เติม หืมมองไม่เห็นเลยนะคะเราจะเทียบยังไงเพราะข้างนู้นขนตาฟูเหลือเกิน แต่จริงๆพิมก็พอจะจำเชฟได้นะคะ ก็คือว่า ก็จะเติมจากตรงช่วงข้างล่างนี้นะคะ ให้เสมือนกับว่าแนวขนตาเนี่ยมันออกมาจาก ช่วงเนี่ยค่ะ แนวขอบตาล่าง ไล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พยายามประดิษฐ์ปั้นหางนี่มันดูแบบแหลมๆคมๆหน่อยนะคะ เติมจุดที่มันยังดูขาดขาด อะไรประมาณนี้ เพราะว่าไม่ต้องกังวลใจถ้าเกิดว่าสีตรงไหนมันแหว่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเติมเอ่ออายแชโดว์สีดำลงไปทับไปอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการเซตเขาช่วงนี้ต้องพัดค่ะ ถ้าไม่พัดเดี๋ยวจะ เละซะก่อนนะ เอาละ ได้แล้วนะคะ จากนั้นใช้ palette กล่องเดิม ใน palette นี้ก็จะมีสีดำอยู่ด้วยนะคะ พิมใช้สีดำที่ดำที่สุดที่อยู่ใน palette นะคะ โอ้ palette อันนี้ เป็น third edition ของ บี เอช Cosmetics นะคะ อะไรหล่น อะไรหล่นหายไป ฮะมีสีหนึ่งหลุดกระเด็นออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปเก็บแป๊บเจ้าสีนี้นะคะ หลุดกระเด็นออกไป ระหว่างพิมยกขึ้นมา หลุดออกไปจากรูนี้นะคะ พิมพ์ถามไปใน Facebook บอกว่าใครดูออกบ้างว่าสีไหนที่ตอนส่งให้พิมพ์แล้วมันแตกแล้วพิมพ์กดกลับลงไปนะคะ มันอยู่ใน palette นี้ มันก็คือสีนี้นี่เอง สีที่สอง สีนิ้วหายไปไหน สีนี้นะคะ ถ้าสังเกตก็คือ texture บนด้านหน้าของแพนเนี่ยจะต่างกันนะคะ คือถูกกดตอนแรกคือมาแบบแตกละเอียดเลยนะคะ ส่วนเจ้าอันนี้ หลุดกระเด็นซะเลยต้องไปติดกาวซะหน่อยนะคะ คือ ประเด็นเรื่องของเรื่องจะเอาสีดำมา เซตอายไลเนอร์ นอกเรื่องยาวเลยนะคะ เอาละเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่ง ในส่วนของดวงตานี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปติดขนตาปลอมนะคะ ซึ่งขนตาปลอมที่ใช้วันนี้เป็นแบบ แผงแล้วก็เขาจะเฉียงออกไปด้านทางหางหางตานะคะ คือพุ่งออกไปทางด้านหางตาแบบนี้ เวลาติดเนี่ยพิมก็ติดธรรมดานะคะ ติดตามแนวเอ่อขนตาจริงๆของพิมเลยก็ไม่ได้ยกหางขึ้นเพื่อช่วยแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามันดูเปิดโอเพนมากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดัดขนตาปัดขนตาโดยที่มาสคาร่านี้นี่อันนี้อันใหม่ ซื้อมาขอโทษอยากให้ดูหัว นี่คือหัวแรงมาสคาร่านะคะ มันเล็กมากเลยทำให้พิมสามารถที่จะแบบว่าปัดขนตาล่างได้บ้างนะคะ นิดหน่อย นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวพิมไปปัดดัดติดขนตากลับมาเติมที่เหลือเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ติดขนตา
สิ่งที่เราทำถัดมาหลังจากที่ติดขนตาเสร็จเนี่ยนะ ก็คือใช้ก้นแปรงนะคะ ข้างหนึ่ง ยกขึ้นนะคะ แล้วเติม เส้นน้ำตาด้านบน เพื่อจะทำให้มันดูแบบว่าเข้มมากขึ้นนะคะ ไม่แบบว่า พอเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็แบบเห็นขาวข้างในเต็มไปหมดนะคะ ก็คือเติมเท่าที่จำเป็นต้องเติมนะคะ ค่อยๆแยงแปรงเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็สีสันที่เราจะต้องมาเติมกันนะคะสำหรับตรงช่วงหัวตาเนี่ยพิมจะใช้เป็น สีที่ออกแนวเมทัลลิกเมื่อสักครู่นี้มันก็กระเด็นหลุดออกไปแล้วนะคะ เจ้าสีที่พิมเลือกใช้ก็คือสีนี้นั่นเองนะคะ มาเติมตรงหัวตาสักนิด เพื่อให้มันมีฐานของสีที่อ่อนๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้ดูสว่างเหมือนข้างนู้น เบลนออก จากนั้นพิมใช้เป็น เจ้านี่ นะคะ เป็น glitter นะคะ glitter สีขาว เอาแปรงเดิมนี่แหละค่ะ จุ่มมาไป เอาหัวนะคะ จิ้มลงไปไม่ต้องเยอะทีละน้อย เสร็จแล้วเคาะออกด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะมาตกติดอยู่ตรงแก้มคุณเต็มไปหมดนะคะ ลงที่ขอบตาล่าง หัวตา ก็คือเรียกว่าลงให้แทบจะทั่วบริเวณนะคะ เอนศีรษะไปข้างหลังแล้วก็ค่อยๆลงบน เปลือกตา มันก็จะมีแบบกระปุ๊บกระปิ๊บกระวิบกระวับอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ให้ได้เห็น เวลาที่แบบหลับตาหรือกระพริบตานะคะ จากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายใช้สีออกขาวๆนะคะ สีที่อ่อนที่สุดใน palette ที่คุณจะมี ไฮไลท์ใต้คิ้วค่ะ ไฮไลท์ใต้คิ้วนี้ก็คือช่วยเซตเจ้าคอนซีลเลอร์ตอนแรกที่เราลงใต้คิ้วไปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลงตรงช่วงเหนือคิ้วด้วย ปัดเศษเจ้า glitter เมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีตกลงมาติด สามารถใช้สีขาวแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ ดั้งน้อยอย่างพิมพ์ <laughs> ลงตรงช่วงตรงกลางเลยค่ะ ให้มันดูแบบว่าเป็นเสมือนไฮไลท์นะคะ ช่วยเขาหน่อย แบบนี้ ไปแต่งที่เหลือไม่ได้ค่ะ
สี
แก้มที่ใช้วันนี้นะคะ เป็น shimmer brick แบบนี้ ออกสีกุหลาบนะคะ ตามแบบเนี่ยคือแก้มมาถึงตรงนี้เลย เพราะว่าแบบดูเป็น น้องผู้หญิงกุ๊บกิ๊บมากๆนะคะ ก็คือค่อยๆลงสีไล่จากตรงช่วงแนวไหล่ผมนะคะ ไล่ออกมาข้างหน้า แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Taylor Swift เขาเป็นหน้าทรงกลมนิดนึงของพิมจะเป็นหน้าออกแบบมะละกอแหลมๆ <laughs> อะไรของพิมก็ไม่รู้นะคะ ของพิมเป็นหน้าลูกผสมอย่างมาก ไม่รู้จะบอกว่าหน้าตัวเองเป็นหน้าอะไรดีนะคะ ก็พยายามปัดให้เข้ากับรูปหน้าเรานิดนึง ไม่ใช่ว่าแบบคุณหน้ายาวคุณก็ปัด <laughs> ลงหรือว่าถ้าหน้าสั้นอยู่แล้วก็ปัดอย่างนี้ออกอย่างนี้อีกนะคะ มันก็จะดูไม่แนวอะเนอะมันจะดูแบบว่าผิดสัดส่วนใบหน้านิดนึงนะคะ พยายามลง blush on ในจุดที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับหน้าคุณมากที่สุดแล้วดูดีอะคือแต่ละคนเนี่ยความดูดีในสายตาของตัวเองมันต่างกันกับที่คนอื่นเขามองนะ เราก็พยายามให้เรารู้สึกว่าเราแต่งไปแล้วเราสบายใจนะคะ ปกติถึงจะแต่งแบบที่ตัวเองสบายใจ คนที่เขาอื่น คนอื่นที่เขาเห็นเขาสบายใจบอกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่า เราต้องเคารพตัวเองนะ เป็นตัวของตัวเอง คนแปรง แก้มสีออกแนวกุหลาบกุหลาบแบบนี้นะคะ มันก็ดีตรงที่ว่ามันดูเป็นธรรมชาติ พอสมควรถ้าเกิดคุณลงชมพูมากเนี่ย มันก็จะดูแบบ baby doll อะไรแบบนี้นะคะ พอลงแบบนี้ปุ๊บต่อให้ตามันเยอะ มันก็ยังไปได้อยู่นะคะ จากนั้นก็ลงแป้งอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นการเซต ทุกสิ่งทุกอย่างอีกสักครั้งนะคะ อันนี้ของพิมเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ แต่ว่าพิมใช้แปรงลงเนี่ย มันก็จะทำให้ มันไม่หนา เหมือนการใช้พัฟหรือใช้ฟองน้ำลง แล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะลิปสติกค่ะ
ชอบลิปสติกนะคะ จะใช้อันนี้
ที่แบบว่าไปรับ sample มานะคะ จะใช้สีนี้ค่ะ มาแกะไปพร้อมกันเลยนะคะ ชอบอะเวลาแบบได้รับของ sample อะไรแบบนี้ แบบของฟรียังได้ได้ใช้นะคะ ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้มีแปรงให้มาด้วย พิมจะใช้เป็นสี นี้นะคะ สีที่สองอันนี้เพราะนั้นเวลาใช้พวกนี้นะคะ แนะนำไปด้วยเลย คุณสามารถจะเปิด โดยที่ไม่ต้องให้มันขาดซะทีเดียวนะคะ คือแบบว่าไม่ต้องดึงจนหลุดออกมา เปิดแค่อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ แค่ให้แปรงมันเจาะลงไปได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดไปไม่ได้เนี่ยเอาสกอตเทปติดตรงช่วงแนวนี้ เพื่อจะให้ตรงนี้มันสามารถปิดกลับไปได้นะคะ ลิปสติกอันที่คุณได้มานี้มันก็จะใช้ได้นานขึ้น เพราะพิมเคยได้รับลิปสติกที่เป็น sample แบบนี้ค่ะ ของ Christian Dior ใช้นานมาก นานมาก ไม่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ นานสุดๆ มันไม่ยอมหมดสักที เอ๊ะก็ว่าเราก็ เอ๊ะ ทีลิปสติกเป็นแท่งๆ ได้มาใช้เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมดนะคะ แต่พอมันเป็น sample แบบนี้คือเหมือนกับว่ามันอยู่ใน packaging แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเวลาใช้เราใช้แปรง พอใช้แปรงเนี่ยมันทำให้สีสันที่เราใช้อะเราใช้ปริมาณน้อยลงนะคะ แปรงเขาก็ใช้ได้นะ เป็นแบบแบนๆ อะไรแบบนี้นะคะ เอาแปรงลงไป ขยี้ในนี้เลยนะคะ ให้สีมันแตกตัวนิดนึง เหมือนเวลาก่อนที่เราจะทาลิปสติก จากแท่งอะนะคะแล้วก็แบบว่าเอามาแบบ ป้ายบนหลังมือนิดนึงแล้วเอา มือถูๆๆเพื่อให้สีมันแตกตัวนะคะลองทากันเลย สีออกแนว glossy glossy นิดๆนะคะ เป็นสีที่คล้ายกับของในแบบมากเลยดีใจมากเพราะว่าตอนแรกพยายามหาลิปสติกเท่าที่มีอยู่นะคะปรากฏไม่มีสีไหนที่แบบมันคล้ายๆของในแบบเลยแต่มาเจอสีนี้ใช่เลยนะคะ มีกลิ่นหอมเล็กน้อย เอาละค่ะลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลุคสไตล์ Taylor Swift นะคะขนตาชี้ออกด้านนอกตามสไตล์ของเธอนะคะเป็นแบบออกสไตล์แบบขนตาฟูออกด้านข้างนะคะเพื่อให้หน้าเขาพิมคิดว่าคงเพื่อให้หน้าเขาดูเรียวมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่หน้าค่อนข้างกลมมากเลยเอาละค่ะลุคนี้แต่งไม่ยากนะคะอายแชโดว์แค่หนึ่งสองสีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากแต่งลุคนี้แล้วก็แค่ลองหา ขนตาปลอมที่แบบว่าเป็น flare ออกด้านข้างนะคะพี่ว่าก็น่าจะทำให้ลุคนี้มันดูคล้ายมากสุดที่เป็นไปได้แล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเท่านี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันสัปดาห์หน้าๆๆที่หันไซค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ